สวัสดีครับผมพอกับบ่าวอามิสามบ้านโคกน้อย มีจะพาพี่น้องมาหาสีเขาครับพี่น้องคนลงแขกสีเขามานี่ ไปชมกันเลยครับผม นะครับตอนนี้เพิ่นกำลังสีอีกล้านหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง ทั้งหมดมี3ล้านครับสีเขามานี่ ล้านนี้กำลังสีแล้วครับพี่น้อง สีล้านนี้แล้วมันก็เสียมาสี ล้านเขาล้านนี้ต่อครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆครับ เพิ่นกำลังแล้ว ร้านนี้สีแล้วขึ้นเหล่าเลยพี่น้องแบกขึ้นเหล่าเลย นะครับ แผนกป้อนเขาก็แผนกส่งเขาพี่น้อง นี่สีเขาเจ้าสีเป็นสอบอะอยู่นี่ สอบเยอะบาท 11 บาทบอก เราจะสอบไม่กี่ข้าวเหนียว58 สอบโอ้58ก็500กว่า กับ600อันนี้ข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ เห็นไหมเครื่องคัดของ อันนี้หน้าทรงนี้ได้พี่น้องนี่ หน้าดำว่าแม่นหน้าวาน สีแล้วเอาขึ้นเหล่าเลย แผนกแบกก็มี แผนกส่งแผนกแบก แผนกโยนเขา แผนกให้กำลังใจมีกันทุก เดี๋ยวขออนุญาตไปซ้อมไปก่อนพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ผ่านไปเครื่องนึงแล้วครับพี่น้องเป็นสีแล้วแล้ว ฝนก็สิตกพี่น้อง สามัคคีคือพลัง สามัคคีคือพลังพี่น้อง แผนกยกกระสอบก็มีครับยกแล้วเอาขึ้นเหล่าเลยนี่ เอาขึ้นเหล่า แผนกโยนแผนกสี เรียบร้อยอีกลาดหนึ่งครับผม ลาดที่สองต่อไปไปลาดสาม ซอยกันหลายคนโยนขึ้นค่าเดียวกันแล้วพี่น้อง บ่เมื่อยน้ำ นี่จะได้เยอะประมาณ 40 สอบ นี่สอบน้อยสอบใหญ่ หลายคนซอยกันพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้านอามิสานมาคนหน่อยแล้วนะครับเด้อ สวัสดีครับผม